สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนสังคม by ครูธณัฐชา สำหรับวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนไปทัวร์ประเทศไทย เรามาดูกันว่าประเทศไทยมีเนื้อที่เท่าไหร่ติดกับประเทศอะไรบ้างนะคะ ว่ากันแล้วเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ความรู้นี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของไทยทั่วทุกมุมของประเทศ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีน หรือแหลมทองครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบขนาดของประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว จะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 รองจากประเทศอินโดนีเซียและประเทศเมียนมาครับ ความยาวของประเทศไทยถ้าวัดจากเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปจนถึงใต้สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา จะมีระยะทางมากถึง 1,260 กิโลเมตร ส่วนความกว้างวัดจากด่านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ไปจดตะวันออกสุดที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี กว้างถึง 780 กิโลเมตรครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในประเทศไทยยังมีส่วนที่แคบที่สุดด้วย นั่นก็คือพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยวัดจากพรมแดนพม่าถึงฝั่งทะเลอ่าวไทย ได้ระยะทางเพียง 10.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบอยู่ 4 ประเทศครับ คือประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซียครับ ระยะทางโดยรวมรอบพรมแดนทางบกประมาณ 5,300 กิโลเมตร ระยะทางโดยรอบที่ติดกับชายฝั่งทะเลยาว 2,705 กิโลเมตร คือแนวฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยยาว 1,840 กิโลเมตร และแนวชายฝั่งด้านทะเลอันดามันอีก 865 กิโลเมตรครับ สำหรับพรมแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเริ่มต้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปทางตะวันตก ผ่านที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปสิ้นสุดที่จังหวัดระนอง จังหวัดชายแดนด้านนี้มีด้วยกัน 10 จังหวัดครับ คือจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนองครับ มีทิวเขา 3 แนวเป็นเส้นกั้นพรมแดน คือทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับน้องๆ ยังมีแม่น้ำเล็กๆ ที่เป็นแนวกั้นพรมแดนอยู่อีก ก็คือแม่น้ำเมย จังหวัดตาก และแม่น้ำกระบุรี จังหวัดระนองด้วยครับ ในส่วนเขตพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศลาว หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เริ่มต้นที่อำเภอเชียงแสนไปทางทิศตะวันออก ผ่านอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อาณาเขตรวมติดต่อทั้งสิ้น 11 จังหวัด คือเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ โดยมีแม่น้ำโขงและทิวเขาหลวงพระบางเป็นเส้นกั้นพรมแดนตอนบน ส่วนพรมแดนตอนล่างมีทิวเขาพนมดงรักบางส่วนเป็นเส้นกั้นพรมแดนครับ เรามาดูพรมแดนฝั่งที่ติดกับประเทศกัมพูชากันบ้างครับ บริเวณนี้จะเริ่มต้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ไปทางทิศตะวันตก และไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราดครับ มีชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชาถึง 7 จังหวัด นั่นก็คืออุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ โดยมีทิวเขาพนมดงรัก และทิวเขาบรรทัดเป็นเส้นกั้นพรมแดน และเขตแดนด้านที่ติดกับประเทศมาเลเซีย ได้แก่พรมแดนทางใต้ของประเทศไทยครับ ติดต่อกับ 4 จังหวัด คือสตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส โดยมีแนวเทือกเขาสันกลาคีรี และแม่น้ำโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นเส้นกั้นพรมแดนนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชั่วโมงนี้พอจะทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับประเทศไทย ว่าภาคเหนือติดกับอะไร ภาคใต้ติดกับอะไร มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ครูพานักเรียนไปทัวร์ภาพรวมของภาคแล้วของประเทศไทยแล้วนะคะ ชั่วโมงหน้าครูจะพานักเรียนไปทัวร์แต่ละภาค ว่าแต่ละภาคนั้นประกอบไปด้วยจังหวัดอะไรบ้าง ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ มีเกมสนุกๆให้เล่นเยอะแยะมากมายสำหรับชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้มีข่าวดีนะคะ ก็คือไม่มีการบ้าน เพราะฉะนั้นลูกๆต้องเคลียร์งานของตัวเองที่ค้าง ใครค้างงานอะไรอยู่ ให้จัดการตัวเองให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย